อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นว่าเพราะว่ามันทุ่มเทพลังงานไปเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องทิชาเนี่ยภายใต้หนังแซ่บๆซีรีส์แซ่บๆเนี่ยมันมีประเด็นใหญ่ซ่อนอยู่ด้วยครับ
ทำงาน
เออดีนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า casting เรื่องเนี้ยพอเราเลือกไปเนี่ยก็ก็เหมือนกับว่าได้ครบตามที่เราอยากได้ไม่ไม่มี choice สองเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่แบบเราเคยทำงานกับพีทด้วยแล้วเราเคยทำงานกับใบเฟิร์นด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้เขาน่าจะเจอกันสักทีมันจะได้ได้ภาพใหม่ๆเคมีใหม่ๆออกมาก็ดีดีเลยอะครับ
เขาดีลังเลมาก
แต่การทำงานครั้งนี้กับพี่กู่มันจะต่างจากเรื่องอื่นใช่ไหมใบเป็นไง
<laughs>
คือต่างมาตั้งแต่ตัวบทแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมเขียนบทด้วยที่เขียนมายากซะเหลือเกินค่ะ อย่างแบบบทปกติบรรทัดเดียวก็จะไม่ได้ใช้เวลามาก อันนี้คือบางทีบรรทัดเดียวเราถ่ายไปครึ่งวันก็มีเพื่อที่จะสื่อสารกันออกมาให้มากที่สุดแล้วก็เฟิร์นกับพีทด้วยก็เป็นเคมีใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะได้เห็น แล้วก็วิธีการเล่นวิธีการเล่าก็คือต่างหมดเลย ก็ต้องต้องขอบคุณทีมเพราะว่าทุกอย่างตั้งใจดีไซน์ทุกอย่างให้ออกมาแบบมีเรื่องเล่า
มันมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่มันเป็นภาษาภาพมากกว่าภาษาพูดอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบเก็บรายละเอียดเยอะ
เราพีทล่ะมาร่วมงานกับใบเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ คือหมายถึงว่า เอ่อ ตอน ตอนเราก่อนจะเล่นเนาะเขาก็มีผลงานที่ดีมาเยอะมากๆก็แบบเอ้ยเป็นยังไงวะถ้าจะได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยพอมันเล่นปุ๊บมันก็เหมือนที่ทุกคนพูดนะ เล่นด้วยแล้วก็ทำงานง่ายมากอ่ะหมายถึงสำหรับผมเองกลายเป็นว่าแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวอะไรมากขนาดนั้นเลย เขามีแบบ การแสดงออกที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเป็นคนละเอียดอ่อนอ่ะคือแบบพอมันรู้สึกนิดนึงมันก็แบบสังเกตเห็นได้อ่ะคือมันทำให้เราทำงานง่ายมาก ครับ
พี่กู่ค่ะเรื่องนี้ค่ะมันจะเห็นการฟาดฟันการแก้เกมระหว่างใบกับพี่เกดยังไงบ้างในลุคที่แบบว่า
ใช่เพราะว่าเอออย่างที่เราบอกว่าพอเราพอมันเป็นโปรเจกต์ของ oneD Original เนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมีความแตกต่างออกไปเราก็อยากลองทำใหม่ๆเราก็เลยตกลงกันว่าเราจะทำแนวเป็นแบบดราม่า thriller อะไรเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนกับมีความดราม่าแล้วมีความ ระทึกขวัญนิดนึงเพราะฉะนั้นแบบก็เลยแบบว่า ทำให้แบบเราได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอย่างโปสเตอร์เนี่ยนางเอกก็เลือดสาดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออมันมันได้ลองอะไรใหม่ๆซึ่งเราเราว่ามันดีนะต่อถึงให้มันใช้ใช้พลังงานเยอะ
ไปกับพี่เกดเป็นไงบ้างทำงานกับพี่เกด
เรื่องนี้ก็พี่เกดทุ่มเทมากๆค่ะ แล้วก็บทพี่เกดยากมาก แล้วก็ใช้พลังงานมหาศาลเป็นโชคดีของเฟิร์นที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เกดด้วยค่ะ ก็แม่ก็พาเรื่องที่มันเข้มข้นไปกันอีกรุนแรงไปกันอีก ก็ต้องขอบคุณความทุ่มเทจริงแม่เหนื่อยมากค่ะเรื่องนี้
แม่พูดเยอะมากแล้วแม่ก็พูดไทยไม่ชัดด้วย
อย่าล้อ
<laughs>
มาให้พีทก็ได้เป็นตัวแทนค่ะว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับก็ซีรีส์เรื่องทิชานะครับเอ่อเดี๋ยวจะฉายแล้วเนาะวันจันทร์นี้นะครับที่ ยี่สิบห้า นะครับก็ มาดูกันได้ครับจริงๆมันสนุกตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยด้วยไม่อยากให้พลาดกันมันเป็นเรื่องที่เอ่อมันเข้มข้นมากจริงๆ ทุกคนเรียกว่าตอนอ่านบทเองเราเองก็รู้สึกถึงน้ำหนักของเรื่องที่มีแล้วเราหวังว่ามันจะ translate ไปถึงคนดูมันจะไปถึงคนดูแล้วน่าจะรู้สึกกันว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่เต็มที่มากๆจริงๆก็ฝากไว้ด้วย
ก็เป็นเวอร์ชัน on air นะครับ ก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ทุกวันจันทร์อังคาร แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ที่ oneD ขายของ
ดูนะคะดูหูตั้งใจกันมากๆเลยค่ะที่แค่แปดตอนนั้นมันจะเข้มข้นมากๆฝากด้วยค่ะ
ตีทองของใบเฟิร์น
อ่า
พนม
คร
พนมพนัม
บ